จัป็ด <Wars> มั้เปแปลกๆกังซีมาำองยันโอผมาทำจัไนี่ดูกับงันแู่าตัวเนีนเป็นคนจันตัวตากะหัวจนกะว่าโดฮะมันจัเบาเบาจอกง่ายันทีนี่ น่นจะวซจะนจะได้อยกับบสเอมนนจะจะมาเายอกกะเจ้าสิ่งน้น้มารักกันเกงเป็นทุ่เียวอ้บอสอยากเื ism, er ่อไอ้บอสกิ๊บอสแนมันนื่นจะจะทิมายกับลูกจังสิ